เป็นร้านโต๊ะจีนในตำนานเราว่าคุ้มค่าอีกร้านหนึ่งเลยในกรุงเทพแต่ละจานคือทำเกินเรื่องมาก
ที่เรา แต่
อย่างปูผัดผงกะหรี่จานนี้ก็มาแบบใหญ่ๆเบิ่มๆและวัตถุดิบการันตีเลยว่าสดมาก
แล้ว ที่นี่เลย
สามย่านซีฟู้ดจะอยู่แถวพระรามสามเข้ามาร้านคือใหญ่มาก เป็นร้านอาหารระดับภัตตาคารที่ขายส่งปูทะเลด้วย เรื่องความสดนี้ไม่ต้องพูดถึง ร้านใหญ่กว้างขวางแต่ราคาคือดีสุด อย่างโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะที่เราสั่งมา หกพันห้าร้อยบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ
บอก
ได้อาหารเก้าอย่างกินได้เป็นสิบคนนะเอาจริงทีเด็ดจะเป็นปูผัดผงกะหรี่ถ้าเพิ่มอีก
ได้ ที่
หนึ่งพัน จะ up size จัมโบ้แบบเราต่ำต้องมี
ต่ำ
ห้า กิโล คือยกจานนี้กล้ามแขนขึ้นบอกเลยพูนๆแบบนี้คือปูขาวล้วนๆนะ
พู
ไม่ได้ใช้ปูดำเลยใหญ่เบิ้มของจริงคลุกผงกะหรี่กับไข่นัวๆแบบนี้รสชาติเข้มข้นมาก
ใหญ่ คุม
เนื้อปูสดมากเวอร์ confirm เลย เป็ดเซี่ยงไฮ้จานนี้มาแบบหนังกรอบๆ จิ้มกับซอสหวานหนังกรอบเนื้อฉ่ำอร่อยมาก ยังมีหูฉลามน้ำแดง หูฉลามเน้นๆใช้เกรดดีเลยเครื่องแน่นๆรสชาติทำมาได้กลมกล่อมมาก
คือ
ส่วนไก่ดำตุ๋นยาจีนเราชอบซุปมากจะมีความหอมๆละมุน
เรา
ให้ไก่ดำมันชิ้นใหญ่ๆเลยก็จะมีฮกเกี้ยนหมี่ผัดมากลิ่นหอมๆ
ให้ และ
มีเนื้อปูมาให้แบบนี้ด้วย เส้นผัดมาได้ดีมากนุ่มหนึบยังไม่หมดนะ จะมีปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว เนื้อปลาคือสดมากหวานฉ่ำส่วนของกินเล่นก็จะมีหอยเชลล์ทอด ทอดมาได้เหลืองทองกินกับน้ำสลัดแบบนี้คือชอบมาก เมนูออเดิร์ฟในเซ็ตก็มาแน่นทุกช่อง ทั้งจอทอดขนมจีบแมงกะพรุนไก่ช่ำๆเอาจริงคืออร่อยทุกอย่าง
ทั้ง เอา
และแนะนำให้สั่งโอนิแปะก๊วยมาปิดท้ายอร่อยเครื่องแน่นๆร้านที่เหมาะกับการพาครอบครัวมาทานมาก
และ เป็น
หรือมากับแก๊งเพื่อนก็ได้คือคุ้มจริงร้านจะเปิด
ที่
สอง ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองและ
และ
สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่ม
อร่อย
คุ้มจบ
PailongDo